สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำวิธีเสนอวิธีที่เราจะเปลี่ยน iPhone หรือว่าโทรศัพท์ Android ของเรามือถือของเราเป็นเมาส์เพื่อควบคุมคอมพิวเตอร์ของเราได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ app ตัวนี้นะคะ ในการควบคุมเนาะก็จะชื่อว่า Wi-Fi Mouse นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้บน App Store เลยนะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ ก็พิมพ์ไปเลยนะคะ Wi-Fi Mouse นะคะ นี่เนาะ เราจะเจอตัวนี้นะคะ นี่ ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ให้มาเปิด app นะคะ มันจะขึ้นแนะนำครั้งแรกเนาะ ใครที่ มันจะ setup นะคะ มันจะขึ้นตัวนี้ให้เนาะ ก็ไปตามลิงก์เลยนะคะ ให้ทุกคนไปในคอมพิวเตอร์นะคะ ไปในคอมพิวเตอร์เนาะ เปิด คอมพิวเตอร์ เปิดเบราว์เซอร์ของ คอมพิวเตอร์ของเราขึ้นมานะคะ แล้วก็พิมพ์ไปที่ตรงนี้เลยนะคะ นี่เนาะ www ตัวนี้นะคะ Wi-Fi เนาะ แล้วก็ mouse .nectar.us ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง กดเข้าไปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้เรา เลือกไปที่ดาวน์โหลดนะคะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย อันนี้คือมันจะติดตั้งในโทรศัพท์ของเราคือเราเลือกรุ่นเรานะคะ ซึ่งเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ iPhone เนาะ เรามาดูตรงนี้นะคะ เลื่อนมาดูตรงนี้ ก็ให้ดาวน์โหลด ใครเป็น Mac ก็สามารถเลือก Mac ได้นะคะ ใครเป็น Windows ก็เลือกตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดได้เลย พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคน มา ติดตั้ง app เนาะ สมมุติว่าดาวน์โหลดมาเนาะ มันมีอยู่แล้วเนาะ ก็เปิดขึ้นมานะคะ อันนี้ก็กด next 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 ไปนะคะ แล้วก็ install ให้เรียบร้อยเนาะ ก็ขั้นตอนการติดตั้งก็มีแค่นี้นะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็ติดตั้งไปเนาะ กดยอมรับไปนะคะ มันก็จะได้ ตัวโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะคะ นี่ ตัวโปรแกรมตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เมาส์เซิร์ฟเวอร์นะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะขึ้นrunning background มันจะขึ้นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ให้เราเนาะ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะคะ เพียงแค่เรา มาที่ app นะคะ แล้วก็ อันนี้เนาะ มาที่ app นะคะ แล้วก็ กด go ตอนนี้ ตัวโทรศัพท์เราจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับ โน้ตบุ๊กของเรานะคะ ก็ต้องเชื่อมต่อ ให้มันเป็นอันเดียวกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย พอเรามาหน้านี้มันจะขึ้นเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้เห็นนะคะว่าคือ เจอเครื่องโน้ตบุ๊ก1ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็แตะเข้าไปได้เลย แตะ connect นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเวลาเราแตะเนี่ย นี่นะคะ เราสามารถใช้นิ้วในการควบคุมนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ ดับเบิลคลิกก็เป็นแตะไป2ครั้งก็เป็นดับเบิลคลิกได้เลยเนาะ นี่นะคะ แตะเข้าไปเนาะ เสร็จแล้วก็สามารถ พิมพ์ได้ด้วยนะคะ ก็มาดูหน้าตามันเนาะ มันจะบอกว่าให้พิมพ์ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ มันจะขึ้นว่าคีย์บอร์ด เราสามารถกดพิมพ์ได้เลยนะคะ Google เนาะ Google แบบนี้นะคะ ก็ตัวนั้นมันก็จะขึ้น Google นะคะ กด return ไปก็คือกด enter ไปมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่เนาะ เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ นี่ง่ายมาก แล้วก็ใช้ เมาส์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีเมนูหลากหลายเนาะ อันนี้ของเขานะ ตัวนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันจะเป็นแสงสะท้อนเนาะ นี่เนาะ มันจะมีโหมดเกมด้วยนะคะ แต่เราต้องซื้อก่อนเนาะ อันนี้ตัวนี้มันจะเป็นตัวโปรนะคะ มันจะเป็นจอยเกมให้ในเครื่องเราได้ด้วยนะคะ นี่เนาะ ก็มีสั่ง shutdown ได้ด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น shutdown คอมพิวเตอร์ของเราไปเลยนะคะ อันนี้เนาะ โอเคนะคะ ใคร อยากลองนำไปใช้นะคะ เผื่อใครที่ ตั้งโน้ตบุ๊กไว้ไกลๆแล้วเราไม่มีเมาส์ Wi-Fi ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ตัวนี้เนาะ นี่เนาะ โอเคนะคะ ก็นำเสนอกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ